สุขกันเถอะเราเศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรยิ้มตรใจไปเปล่า เกิดมาเป็น
ท่านเป็นใครคะ
ตชดค่ายเสรีรณยุทธ์ครับผม
รับทราบค่ะ
มาป้องกันเขตรักษาประเทศแดนไทย นอนกับดินนอนกินกับทรายลำบากเพียงไหน พี่จะทน
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นแด่ค่ายเสนีรณยุทธเพราะเมื่อ 50 ปีที่แล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เสด็จมาประทับที่นี่ ปัจจุบันอาคารนี้ได้ทำเป็นพิพิธภัณฑ์ของค่ายไปแล้ว ด้วยภารกิจหลากหลาย และสำคัญตชด.ต้องอยู่กับชาวบ้าน ดังนั้นเรื่องของอาชีพการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลาจึงเป็นของจำเป็นนี่ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ตชด. 24ทำร่วมกับม.ราชภัฏอุดรธานีคือการเลี้ยงแมงป่องยักษ์ณวันนี้ทำไม แมงป่องยักษ์นี่กลายเป็นสัตว์เศรษฐกิจไปได้ครับอาจารย์ครับ
แมงป่องมีการบริโภคมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับทุกวันนี้เรานำเข้าปีปีหนึ่งเป็นล้านบาทนะครับนำเข้าแมงป่องจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับเป็นตันนะครับซึ่งทุกวันนี้หากินแทบบ้านเราแทบไม่มีเลยนะครับ แล้วเป็นตัวช่วยในการเรื่องบำรุงเลือดลมแก้โรคอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ ทุกวันนี้เนื่องจากใช้ยาฆ่าหญ้าและ สารพิษกันเยอะแมงป่องใกล้สูญพันธุ์นี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ในการอนุรักษ์นะครับและต่อไปก็เป็นการสร้างอาชีพ เสริมให้กับเกษตรกรนะครับ
ครับอาจารย์ก็เลยมาร่วมมือกับทาง กองกำกับการตชด. 24เนาะ
ครับผม
มาดูแลและก็วิจัยตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
อาจารย์คาดหวังว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นครับ
นำรายได้สู่ชุมชนครับเพราะ แค่จิ้งหรีดนะครับ แค่ จานหนึ่งก็จานละ20แต่แมงป่องครับจานละ100ครับแมงป่องตัวหนึ่งแพงมากนะครับ ตัวละ20 บาทนะครับแต่ถ้าเราเพาะได้เลี้ยงได้ตัวนี้แหละครับใช้พื้นที่น้อยลงทุนน้อยแต่ได้ ผลผลิตที่มหาศาลครับได้กำไรดีครับในต่างประเทศใช้พิษแมงป่องนะครับในการสกัดทำยาขยายหลอดเลือดครับผม
มาน้องมาอายจะพาไปเบิงอีสานเฮามีของดีหลายอย่าง มาเถิดน้องนางพี่จะพาไปมาเถิดน้องนางพี่จะพาไป ท้ายสุดท้าย
และนี่คือ สัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่
แมงป่องช้าง คำรณหว่างหวังศรีเกษตรโลกเกษตรเรากับหน้าที่และอาชีพแปลกใหม่ใหญ่ยักษ์ของเขาตชด. 24 อุดรธานี
อย่ามัว อย่าทำนางอ้อยยิ้มนิดพอใจชื่น ชีพจะดำรง อยู่ยงคงคืน ต่ออายุยืนยิ้มนิดเดียวให้ชื่นใจ